ก็หวัดดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
พี่ซีเป็นไงขอไปตั้งค่าก่อน
นะครับมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอันนี้ก็เพื่อนผมเองครับส่วนอันนี้ก็
โอเค นี่เรา
เอฟซีอันนี้ก็อยู่บ้านเดียวกัน
อย่าเพิ่ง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 ตั้งค่าก่อน
นะครับ
นี่หกสิบพอ
เนี่ยคนเนี้ยเขาอยากออก
พี่ซีพี่ซี
เอล ซีเอฟซี
ค่าผมได้พี่ผมได้ไปวิ่งตัวหลายเม็ดเลย
นะเอฟซี เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงเป็นไง
เปลี่ยน skill ก่อนเปลี่ยน skill ก่อนเปลี่ยน skill ก่อน
อืมร้อยสิบสองเหรอ โอ้ย มันตกใจ
อันนี้ไม่ต้องจำเป็นเอาไปเอาเกาะ
ไม้ได้แล้วพี่
สี่ โอ้โหมีเราขี่สกายอยู่คนเดียว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มีเราขี่สกายอยู่คนเดียว
ไปไปนะ
ไปตรงนั้น
ฮัลโหลปิดไฟไปไปดื้อ
ไปตรงนั้น
เออ
ไอ้ต้น
พี่เบอร์สองครับพี่เบอร์สองโดนโดนพีคได้ไหมพี่ พี่พาโดนพีคเลยหรือพี่ไม่กลัวหรือเดี๋ยวเล่นผมจะตกเอานะ ถ้าพี่ถ้าถ้าเกิดพี่ตายผมหนีเลยนะพี่นะพี่พาเราพีคนะ
<laughs>
โอ้โหพี่เอง
แยกแยก
พี่ผมผมเห็นมีคนเขาเขาชอบลงพีคแล้วแล้วเขาแล้วเขารอดตลอดเลยเอ้าแล้วที่อยู่บนหลังคาหนูจะติดบนหลังคาหนู
พูดไม่ชัดเร็ว ค่ะ
ได้ปืนแล้ว
โอ้โหผมหนีแล้วนะฮัลโหลนะผมหนีนะ
โอ้ยไม่มีปืนกาก
โหลผมหนีแล้วผมหนีแล้วผมหนีแล้ว
หนิงรถตอด
โอ้ยตัวนี้พี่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  ไว้
อยู่ใครวะ
พี่เป่าสาม
เราจะคลองพีคน้องเราจะคลองเข้าคลองพีค
Double kill.
มีพี่มีของเราพี่
หนิงหนิงไปเลยหนิงไอ้ต้นไอ้ต้นไปเลยต้น
มาพี่ตีผมไม่ไหวแล้วเมืองนี้ก็เป็นของเราพีอ่ะ
เฮ้ยหนิงมีมี
พี่พี่บอกพี่ผมก็ไม่คิดว่านะพีอ่ะ
บนบนบน
เฮ้ยพี่พี่อย่าไป
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
อุ้ยตัวนี้ก็มี
มันอ่านมันอ่านมันยิงพี่ผมฮัลโหลเอ้า
เจ็บแล้วยิงมันเจ็บแล้ว โคโน่ก่อนโคโน่
มันเนี่ย
ทุบทุบทุบ
นะ
ทำท
โอเคมันได้ปืนไฮไลท์มาละ เฮ้ยมีตัวอยู่บนหลังคา
ำยิงเลยยิงเลย
ข้างหน้าผมมีตัว อุ้ยอุ้ย
แป๊บนึงหัวร้อน
ตั้งรอตั้งรออยู่ด้านบนสวย
จะล้มมันจะล้ม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตั้งไอวอ
มันเอาคิวมาจากไหน
อ๋อเห็นแล้ว
จะล้ม มียาไหม
ผมไม่ยาย
หลายหลายที่
ฮัลโหลก็สามผมของของผมผมขอ
อยากขึ้นไปว่ะข้างบนอ่ะ
มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ไปตรงนั้น
พี่ซีมันขึ้นไปข้างบนใครก็ได้ใครก็ได้เอาเบอร์เอาเหรียญมารวมกันไม่ได้ซื้อประตูวาร์ปนิว
ไปตรงนั้น
ฮัลโหลเอาเหรียญมารวมกันหน่อยพี่ซีขอพี่เอาเอาเหรียญมาเจ็ดไปก็ได้เอาเหรียญ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
รวมกันพี่พี่ซื้อพี่พี่พี่เอาเหรียญมาให้ผมหน่อยผมจะซื้อประตูวาร์ปพี่ ซื้อประตูวาร์ปมีอยู่เจ็ดร้อยพี่ขาดประมาณห้าร้อยเอามาหน่อยเราซื้อประตูวาร์ป
อยู่ข้างบนอ่ะ
เอาเหรียญมาน้องเอาเหรียญมา
ทำไมพี่ทำไมอ่ะ
หนิงหนิงเอาเหรียญมาเอาเหรียญมา
ถ้าเธอเหรียญเหรียญพี่
เอาเหรียญมาเอาเหรียญมา
มันมีปืนอะไร
อ๋อให้เอาเหรียญมาให้พี่เหรอ อ๋อ
เอาเหรียญไปเอาเหรียญไป พอยัง
มา
อยู่รวมกันไว้
ไม่เข้าตัวเลยเนี่ย
พี่เขาพี่เอ้ยน้องมีคน
โอ้ยไอ้ตัวนี้อ่ะที่มันดีดมันมีตัวดีดอยู่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่มันดีดอ่ะ
กูดาวอยู่ เอ้ยอย่ามาบังดิ
มันเปิดได้ไงมัน
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ยหน้ามีตัวหน้ามีตัว เก็บเห็ดแป๊บเก็บเห็ดแป๊บเดี๋ยวพึ่ง
ก็ขึ้นแล้วนู่น
ฮัลโหลช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่มีพีทพี่ซีช่วยหน่อยไม่มีพีท
เอาเอา มึงกลับมาก่อนเอ็งกลับมาก่อน
กลับแล้วพี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วเฮ้ยใครวางประตูว้าป่ะพี่ผมขอคิวหน่อยผมไม่ได้คิวสักที
เก็บ airdrop มันเก็บ airdrop อยู่
เนี่ย ขอคิวหน่อยพี่ขอคิวหน่อยอ่ะ
น้องน้องน้องใจเย็น
อย่ายิง อยากได้คิวไม่มีคิวเลยพี่พี่มีสองคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหมดเลยเนี่ยผมไม่ได้
ทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้
ผมต้องได้คิวฮัลโหล
มันจะอยู่คิวไปถึงไหน มีตัวอยู่ข้างล่าง
พี่มาสองตัว
ล้มล้มเอ้าล้านใครไม่รู้
โอ้โห
โยกน้องโยกครับ ใจเย็นน้องใจเย็น
ลงเลย
เดี๋ยวน้องก็ได้คิวน้องไม่ต้องหัวร้อน
นี่
คุณขึ้นมา
ยิงมันไอ้ต้น เออไม่เป็นไร
คุณพี่เพื่อนมาเพื่อนมาน้ เพื่อนมันมา น้องมันจะเพิ่งอยู่ ตายวะตายวะ
พี่ซีผมไม่ช่วยพี่ซีกี่ตัวกี่ตัวพี่ซีกี่ตัว
ตายวะ
หลิงยื้อไว้ก่อนหลิงยื้อไว้ก่อนกำลังลงไป
ตัวเดียว
ตัวเดียวไม่ไหวได้ไงวะ
โอ้
เดี๋ยวผมอ้อมหลังให้
เฮ้ยสองตัวสองตัวตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งสองตัว เอ็งอ้อมหลังอ่ะช่วยพี่เบอร์หนึ่งอ่ะลุมลุมลุม น้องตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่ในไอวอมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ไอพี่ผมขอพี่ผมขอคิวหน่อยขอ ว้าวของดีจัดเลยเอ้าพี่ไปลงใส่เขาทำไมน่ะ พี่พี่พี่เอาเหรียญมาหนึ่งร้อยพี่เอาเหรียญมาหนึ่งร้อยเอาเหรียญหนึ่งร้อยพี่เลยไปชูเพื่อนได้สองคนเลยเอาเหรียญมา
โอ้โหมันซ้ำว่ะ
หนึ่งร้อยเอามาพี่เอาเหรียญมาหนึ่งร้อยหน่อย
น้องเอาเหรียญให้เบอร์สองน้องเอาเหรียญให้เบอร์สองน้อง
ไม่พี่มามาเอาเบอร์ผมเอาเอาเหรียญให้ผมก่อนหมดเลยไปชุบหนูชุบได้สองคนเลยสวยพี่ ไปชุบเพื่อนแป๊บ หนูหนูชุบตั้งสองคนเลยพี่
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
พี่พี่เบอร์สองพี่เบอร์สองมานี่พี่เบอร์สองมานี่พี่ผมเบอร์สี่พี่พี่เบอร์สองมานี่ก่อน พี่เบอร์สองมานี่ก่อนพี่พี่ซีเปิดไมค์ดิ พี่เบอร์สองมานี่มานี่
สวย
เนี่ยไปพี่ ว้าวของดีจัดเลยว้าวหวานเจี๊ยบ
<laughs> หวานเจี๊ยบ เฮ้ย
Hitless mission accepted. ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
มาทุกคนเมื่อกี้เปิดไมค์นะอาจจะไม่ได้ยินเสียงผม
อยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนวะตาล่ะ พี่ผมขอนำนะพี่ผมขอนำนะผมขอนำ พี่พี่มาขับไม่นะพี่ ขึ้นมาขึ้นมานี่มาขึ้นมาเร็ว
เยี่ยมเลย
โอ้ยร้อยร้อยกว่าบาทเลยรถนี้ โคตรแรง นี่กับมอเตอร์ไซค์อีกอะ เลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้าย
ไปตรงนั้น
Go go ตาล่านี่พี่
อะไร
ตาล่านี่
แป๊บนึงหนูดันอยู่
ช่วยด้วย หลังยิง พี่ไม่พี่หนีไปชุบเลยพี่มันมีหลังยิงอยู่ มันมีข้างหลังพี่พี่หนีเลยพี่หนีพี่หนีเก็บเหรียญข้างล่างแล้วไปช่วยผมหน่อยพี่ผมเบอร์สี่
แป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่
โอ้โหจบเลยชีวิต ยังไงล่ะเปิดตาล่านะ พี่พี่พันยาก่อนพี่พันยากล่องใหญ่ก่อนพี่สวย พี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญอีกอันนึงก่อนพี่แล้วก็ไปช่วยผมหน่อย พี่พี่เก็บเหรียญหน่อยพี่เก็บเหรียญอีกอันนึงหน่อยพี่ ตรงนั้นอ่ะเออ ด้านหน้าพี่อ่ะ ด้านหน้าพี่อ่ะพี่เออพี่ช่วยผมหน่อยผมเบอร์สี่พี่ โอ้โห ไม่น่า
เยี่ยมเลย
พี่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 ช่วยผมหน่อยผมเบอร์สี่ ช่วยเลยพี่ช่วยผมหน่อย เบอร์สี่พี่เบอร์สี่เลยช่วยผมหน่อย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แป๊บนึงหนิง
พี่พี่ระวังมีตัวมาหา เอามีเอาพี่ตาล่าหาย อ๋อมเจอผมเจอตาล่าพี่มันอยู่ข้างบนอ่ะโอ้โหพี่สี่ตัวอะไรกันครับเนี่ย
สาม
สามตัวมันยิงกันทำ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 อะไรกันตรงนั้นน่ะพี่พี่เราที่ตู้เลยพี่ผมเอาเหรียญไปให้ พี่ผมเอาเหรียญให้พี่ไปนึงนะขอเก็บขอเก็บผิดก่อน เก็บเหรียญก่อนก็ได้นะพี่พี่เก็บเหรียญก่อนก็ได้นะ
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
โอ้ย
ช่วยด้วย
เอ้า ชีฟแล้วไง
ตัด มาแล้วนะทุกคน ก็เมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมขอโทษนะ มันหลุดนะทุกคน เลยต้องตัดวิดีโอออกไป เอ้ย มาแล้วก็กดเร็วอะ
ฮัลโหล ไม่พี่เปิดไมค์ได้ไหมพี่ เปิดไมค์อยู่คนเดียวเนี่ย พี่ซีเปิดไมค์หน่อย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงพีแย่ครับทุกคน ลงพีแย่ สุดละ เยี่ยมเลยครับ
พี่ซีพี่ซีพี่ซีทำไมให้ผมหนูตก
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
กินมะม่วงเหรอ เออเน็ตปิง
โอ้รอเปิด
ได้ปืนแล้ว
เปิด ผมรอให้พี่ซีเปิดมาตั้งนาน
เราต้องถอยว่ะมันเถื่อนเกิน ลบเลยหน่อยเน็ตปิง
พี่ซีถอยเลยพี่ซีถอยเลยถอย
ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอยไม่ไหว อุ้ย
เอาคนทุกวงเลยเนาะ
โอ้ยไม่ไหวจัด
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่ซีที่วงเลยพี่ผมไม่อยู่นะพี่บ๊ายบายไปละ
พี่หนีไปที่เผื่อพี่ชุบไม่ได้
พี่ซีหนีออกมาก่อนพี่มันตาย
กดเออ ถ้าไม่เริ่มพี่ไปยังไง เองก็ออก รู้จักนะ ก็ชวนเขามา
คนนึงพี่นะ
ชุบทันไหมเนี่ย
กดไลค์หน่อยครับ
พี่พี่พี่ลูกลูกกลางกลางพี่มีคนอยู่ข้างเลย เออผมว่าไปฟาตรงนั้นผมพวกพี่ไปฟาไปแล้วพี่ฟาไปเลยไม่ฟาฟาผมอ่ะ
โอ้เจอคนที่ตายแน่
พี่พี่
สวัสดีครับฟู
ลาก่อนลาก่อนเอือตีหนึ่ง
พี่ซี
นี่โดนตีหนึ่งลุมกระทืบ
มีตัว
น้องยิงอัดหัว โดนหัวแต่ไม่ตาย
โอ้โหเขาเปิดไม่เดียวตายโอ้โหพี่โกซ่าโคตรแรงเปิดหัวเขาไม่ตายเลยดิ
หายแล้วไอ้หนิง
โอ้โห
หนิงหนีหนิงหนีหนิงหนี
วิ่งไปตรงๆไงเองเปิดเขาช้า
มันมันโดนไม่ติดเลยพี่
พี่หนีก่อนโหสลิงหนีเลย
ไอ้หนิงไอ้หนิง
อืมชุบไม่ซีชุบมาก็ไม่ โคตรมีประโยชน์นะไม่ซีบอก
โหสลิงนะ เก็บเหรียญก่อน
พี่เก็บเหรียญพี่เก็บเหรียญดิพี่เก็บเหรียญพี่ด้านหน้าพี่มีตัวด้านหน้ามีตัวพี่มันโดนหัว ฉันพี่ฉันพี่ด้านหน้ามีตัว
หนิงอย่าไปมีตัว
ไปแล้วมั้ง
พี่มันเก็บไม่ทันพี่วันนั้นมันน่าจะไปแล้วแหละพี่ผมว่านะไปแล้วแหละ
ทอมสันทอมสันเวลอะไรน้องดูดิทอมสันเวลอะไร
I'm being hunted.
พี่พี่พี่ขับรถหนีเลยพี่ฟังพี่แล้วก็พี่หนีเลย เอาเหรียญรวมกันนะพี่เอาเหรียญรวมกันได้ไหมพี่พี่พี่เก็บมาไหมพี่พี่คนไม่ได้แล้วว่ะ
ตาล่าอยู่ไล่ไหน
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียวแล้วล่ะไม่ใช่ตัวเดียวแล้วล่ะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งขับรถต่อ
ไอ้หนิงขึ้นรถหนิง
พี่ขับรถหนีไปเลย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 
ปล่อยก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ อะไรอ่ะ
ปั๊มยามียาไหม
โอ้พี่
เลี้ยวไปทุกคนเลยอะ
ถ้าตัวเดียว ถ้าถ้ารอไอ้หนิงอะคงตายหมดตีอะ
ไปไกลๆเลยไปฝั่งนู้นเลย
ถ้ารอแก
ไปตรงนั้น
อู้อย่าไปดีกว่าวงฟ้า อิสอิสอิล่า
พี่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 เก็บเหรียญข้างบนก็ได้พี่เนี่ยพี่ลงรถเนี่ยลงลงพี่ลงลง เดี๋ยวพี่เก็บเหรียญพี่เก็บเหรียญ
ผมขอเกิดก่อนผมขอเกิดก่อน
พี่ได้คนนึง มันยาวกว่าไหมพี่
ผมเป็นเพื่อนเอง ยิงก่อนยิงผมยิงยา
พี่พี่เก็บเหรียญพี่พี่เก็บเหรียญด้านหลังพี่ก่อน
ตัวหนึ่งหมอนก็ตายแล้วนะ
พี่จะใครพี่ใครคนคนหนึ่งเลยใครก็ได้พี่ชุบเลยชุบเลย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอะ
พี่พี่ระวังมีตัวมาพี่ระวังมีตัวมานะ พี่พี่ตาตัวไหน
ของอยู่นี่
น้องก็ไปดิน้องแล้วมาอยู่ตรงนี้ทำไมไปเลยไปเลย
กดไลค์ยังเฮ้ย
เดี๋ยวน้องกลับมาที่หอนาฬิกา
เฮ้ยมีตัวว่ะ
ตัวอีกประเด็น
ขับรถอะวิ่งกลับไปหารถก่อน กระโดดกระโดดปาดนี่ตั้งไอวอลล้อมรอบอะแล้วก็กระโดดบนรถบัส
พี่พี่ซีผมรอดเว้ยพี่ผมรอดเว้ยผมรอดผมรอดอยู่
ไปดิน้องไปดิ
ตัวนี้นี่หว่าโดนตามล่า ไม่ไหวจริง
อืม
อืม
ไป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  ว้าย ว้าว ได้วิธีไปแบบนี้ อุ้ยแบบนี้ดีกว่าเยอะเลย โอ้
อยาก
อย่างละ
แต่สนุก แม่
เพื่อนเองไม่เล่นด้วย
ไม่น้องเข้ามาเล่นคนเดียว
เออ
ช่วยด้วย
แม่ตอนไหนดีๆพวกพี่อยู่ไหนพี่เอาช่วยด้วย ช่วยด้วยแป๊บพี่ผมไปชุบแป๊บนะ
ครับ
ไปตรงนั้น
เมื่อกี้ไม่ไหวเลยทุกคน โอ้โห แม่งหลายตัวจัด
พี่น้ำ
ใครไหวก็โคตรตึงและมีไอวอลลูกเดียวปืนก็กระจอก
ฮัลโหลพี่ซีพี่ซีเปิดไมค์หน่อย
โอ้ เฮ้ยน้อง น้อง
Skill cooldown อยู่
ไม่ใช่ก็ชุบไม่รู้เว้ยมันไม่ผมไม่รู้เลยมันมาแล้วเนี่ยฮัลโหลไปเลยไม่อยู่เลยพี่ พี่ ตาตามมาแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่ เฮ้ย เฮ้ยเกมแม็กเฮ้ย
มันรู้ได้ไงว่าไอ้ตัวเดิมอ่ะ
โหพี่ไม่ไหวว่ะสองตัวเลยพี่ทรงยาวเลยเนี่ย
มันรู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ตรงนั้นตลอดเลย
พี่เอาอันดับดีๆด้วยพี่เดี๋ยวนะพี่ พี่มีเหรียญพี่มีเหรียญพี่เก็บอะไรนะ พี่ข้างหลังพี่ก็มีเหรียญนะข้างหลังพี่ก็มีเหรียญนะ พี่พี่อย่าไปตรงพี่ไปตรงนั้นเลยพี่ด้านหน้าพี่มีตัวอยู่บนก้อนหินพี่ พี่อยู่บนก้อนหินพี่อย่าไปพี่อย่าไป พี่ได้ได้พี่เลย พี่ชุบวงก็ได้นะพี่ชุบวงก็ได้นะ
ชูวงอะไรน้อง
วงจะหมดเวลาแล้วพี่
ชูไม่ได้หรอกน้อง
พี่เก็บเหรียญพี่ไปเก็บเหรียญสองร้อยพี่นอกวงอ่ะชุบเก็บนอกวงเลยก็ได้นะไปมันก็ไปเลย
มึงจะตามล่ากู
ย้อนเวลา
ไอ้เหี้ยรถติด
เจออยู่ตรงนี้ พี่พี่เอาไปชุบพี่นอกวงเหรอพี่ พี่พี่เข้าวงได้พี่
เขา เขา
เข้าวงนะ เติมแล้วพี่พี่พี่ยายพี่ก็เข้าวงดิ เดี๋ยวพี่พยับนะ อย่าแตก
กล่อง เก็บกล่องเอายาก่อน ครั้ง
ตายดูไม่ได้ พี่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 เดี๋ยวพี่ใช้ลูกซองเก็บมันก็ได้นะพี่ไกลเลย
ไปตรงนั้น
มันอยู่ในวงนะพี่ไกลเลย ตรงนี้ผมมากับพี่พี่ซื้อตุ้มมองพี่ชุบใครก็ได้พี่ชุบพี่ชุบผมหรือว่าเพื่อนเพื่อนผมก็ได้ อุ้ยพี่ถ้าพี่เก็บเหรียญในในเขียนนี้มันสกีพี่ก็ช่วยผมละช่วยผมพี่พี่ไปมาพี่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 รถ พี่พี่ พี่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 
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามขอเกินหน่อย
ผมขอเกินหน่อย เบอร์สามกับเบอร์สี่ก็ได้แต่ว่าเบอร์ไหนก็ได้
เอ้ยชุบ
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์
พี่ พี่พี่เอาเหรียญเก็บเหรียญให้คือเบอร์หนึ่งเลยพี่พี่ซีเอาเหรียญให้พี่เบอร์พี่เบอร์สองไหนพี่เบอร์หนึ่งเขาได้เกิด
ทำไมมันชุบไม่ได้
ศูนย์มีศูนย์เหรียญ
แป๊บนึงนะหนิงรอก่อนเดี๋ยวเก็บเหรียญ
พี่ซีเป็นเหลืองเป็นเหลือง
ต้องออกไปเก็บไอ้แบบนอกวง
พี่ซีมีตัวนี้
เก็บเหรียญอีกอันนึง
อืม
ไม่ได้อะไม่มีเหรียญนะ
ล้มเหรอลัดคิวลัดคิว ขับไปไม่ทัน
หมดตี
รถม้า บวกหก
คือเหรอ
ช่วยเก่ง
จบคลิปแล้ว บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกัน